เวลาที่คุณจะต้องไปขายของให้ลูกค้าไปเสนองานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณทำหน้าแบบนี้อยู่หรือเปล่า คุณเป็นเหมือนอีฟักทองลูกนี้หรือเปล่านะคะแม้ว่าบางทีคุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะแต่คุณอาจจะไม่ชอบง้อลูกค้าไม่ชอบตื้อลูกค้าไม่ชอบขาย หรือบางทีคุณมีเซลล์เนี่ยคุณจ้างเซลล์คุณมีทีมเซลล์ทีมขายอะไรเงี้ยแล้วคุณอยากที่จะ train เขาใช่ไหมจากขายไม่เป็นเลยเขาก็ติดว่าอะไรเขาก็ติดว่าเขาไม่กล้าขายถูกป่ะเขาอายเขาเขินเขาไม่ชินหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเราจะสามารถแก้ปัญหานี้ให้เป็นแบบนี้ได้ยังไงนะคะอย่างแรกเลยคือตัวคุณหรือตัวเซลล์ของคุณเนี่ยทีมเซลล์ของคุณเนี่ยต้องเชื่อมั่นในสินค้าของคุณก่อนโอเคไหมถ้าคุณเชื่อมั่นว่าสินค้าของคุณมันดีจริงแล้วคนส่วนใหญ่ควรที่จะมีสินค้าชิ้นนี้ควรที่จะมาซื้อของคุณคุณภาพแม่งโคตรดีเลยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณทำไมคุณต้องขายได้นั่นคืออะไรนั่นคือการถามหา commitment ภาษาอังกฤษคือ commitment แปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งที่คุณมีคุณโคตรมั่นใจเลยว่ามันช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะพอคุณได้นี่แล้วได้ commitment แล้วคุณรู้ว่าของคุณดีต่อไปคืออะไรต่อไปคือทำไปเถอะโอเคป่ะเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยพอเราโอเคเรารู้แหละว่าเรามีของว่าเราของของเราดีแต่เราก็มัวแต่แบบไปนั่งคิดว่าแล้วฉันจะขายยังไงฉันจะพูดยังไงแล้วฉันจะไปอะไรกับลูกค้ายังไงหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมไอความกลัวตรงเนี้ยมันทำให้เราทำไมมันทำให้เราไม่ได้ทดลองลงมือทำนะคะไม่มีใครในโลกนี้ที่ทำอะไรเก่งโดยการที่ไม่เคยฝึกหรือว่าไม่เคยซ้อมหรือทำอะไรซ้ำๆนะคะยกตัวอย่างแวนโก๊ะเงี้ยที่เป็นศิลปินระดับโลกเลยใช่ไหมก็ต้องวาดรูปกว่าเท่าไหร่สี่ร้อยห้าร้อยชิ้นอะกว่าจะมีแบบผลงานเด่นๆสักชิ้นหนึ่งอะหรือนักกอล์ฟไทเกอร์วูดหรืออะไรเงี้ยเขาก็ต้องตีเป็นโอ้โหเป็นหมื่นเป็นแสนลูกเลยมั้งกว่าเขาจะเป็นทำไมกว่าเขาจะเป็นแชมป์โลกหรือน้องลิซ่าแบ็คพิงค์เนี่ยโอ้โหเขาก็ต้องเต้นเป็นชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงเป็นเป็นพันชั่วโมงเลยมั้งกว่าเขาจะทำไมกว่าเขาจะสามารถที่จะดังระดับโลกได้ถูกไหมคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบไปมองในเรื่องของอะไรพรสวรรค์แล้วลืมเรื่องของอะไรลืมเรื่องของพรแสวงนะคะยิ่งเราคุยกับลูกค้ามากเท่าไหร่เว้ยเรายิ่งเริ่มรู้แล้วยิ่งเริ่มได้แนวแล้วว่าเฮ้ยเราจะต้องปิดการขายยังไงนะคะแล้ว top sales เก่งๆส่วนใหญ่เนี่ยเหตุผลที่เขาเก่งคืออะไรรู้ไหมคือเขาคุยกับลูกค้ามากกว่าคุณเท่านั้นเองโอเคไหมคุณทนรับคำปฏิเสธนั้นได้ป่ะล่ะคุณทำไมทนรับที่แบบว่าลูกค้าจะไม่เอาพูดอะไรเสียเสียหายหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยได้ป่ะล่ะคุณทนได้สักวันหนึ่งเอาตามจำนวนเลยคุณก็โทรไปเถอะโทรไปเถอะโทรไปเถอะหรือคุณก็เข้าไปหาลูกค้าคุณก็พูดไปเถอะพูดไปเถอะพูดไปเถอะวันหนึ่งคุณทำไมคุณเก่งเองเหมือนกับเวลาคุณเริ่มขับรถอะ การอ่านหนังสือสอนวิธีการขับรถหรือการอ่านหนังสือสอนวิธีการขี่จักรยานมันไม่ได้แปลว่าคุณจะขี่จักรยานเป็นมันไม่ได้แปลว่าคุณจะขับรถได้นะเว้ยถูกป่ะแต่คุณจะขับได้คุณจะขี่จักรยานได้ก็ต่อเมื่ออะไรก็ต่อเมื่อคุณได้ลงมือทำเพราะฉะนั้นเลิกคิดมากว่าคุณขายไม่เป็นขายไม่เก่งหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วลองออกไปขายดูแล้วเน้นจำนวนด้วยโอเคไหมไม่ใช่เออลองแล้วค่ะสามครั้งโดนปฏิเสธหมดเลยเอาก็แน่นอนดิแม่งลองแค่สามครั้งอ่ะคุณทำให้มันบ่อยกว่านี้เว้ยโอเคป่ะถ้าคุณมีทีมเซลล์นะคุณมีทีมขายแล้วคุณขายเก่งแต่คุณไม่สามารถ train ทีมของคุณได้ขายเก่งแบบคุณได้นะคุณต้องบอกให้เขารู้เรื่องนี้เว้ยว่าอะไรว่ามันเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับจำนวนที่คุณทำถ้าคุณเก่งติน่ารู้เลยคุณอาจจะคุยกับลูกค้ามาเป็นร้อยคนมาเป็นพันคนแล้วด้วยซ้ำถูกป่ะ แต่ทำไมแต่คนที่คุณ train นะก็ต้องรู้เรื่องนี้ด้วยโอเคบ้างไม่งั้นเขาก็ท้อไม่งั้นเขาก็แบบเออคุยสิบคนปิดไม่ได้เลยค่ะอะไรเงี้ยต้องคุยอีกโอเคไหมเพราะนั้นสำหรับวันนี้นะคะตินาก็มีเท่านี้แต่ถ้าสมมติว่าคุณอยากได้เจ็ด step ปิดการขายนะอ่านะเจ็ด step ในการปิดการขายเป็นเหมือนสคริปต์คร่าวๆนะคะที่คุณสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้ตอนนี้ติน่ามีคอร์สฟรีอยู่นะคะถ้าอยากได้สามารถ add ไลน์มาได้เนาะ at ครูทีน่าโอเคไหมพิมพ์ตัว at ด้วยเนาะ at ครูทีน่าแล้วเดี๋ยวติน่านะคะให้น้องทีมงานส่งไปให้นะคะฟรีเลยนะคะสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่อาจจะเป็นมือใหม่เราอยากจะยังไม่กล้าหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณได้อย่างน้อยแบบว่า pattern นะว่าคุณต้องทำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้ปิดการขายได้มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ